ในโลกโซเชียลมีเดียตอนนี้เขามีการแบบว่าคล้ายๆจัด community นะคนที่มีความสนใจเรื่องเดียวกัน Facebook ตอนนี้ก็มีกรุ๊ปใช่ไหมเขามีการตั้งกรุ๊ปแล้วก็คนที่มีความสนใจก็จะ ไปพูดคุยกันในกรุ๊ปใน Facebook นะคะล่าสุดค่ะ Twitter เขาเริ่มทดสอบฟีเจอร์ Communities เพื่อจะเชื่อมโยงคนที่สนใจเรื่องเดียวกันค่ะ Twitter นั้นก็เป็นสื่อโซเชียลรายใหญ่ของโลกประกาศว่ากำลังทดสอบฟีเจอร์ใหม่เรียกว่า Communities ค่ะหรือชุมชนจะอนุญาตให้ผู้ใช้ได้พูดคุยในประเด็นที่มีความสนใจคล้ายกัน ทาง Twitter กล่าวว่าผู้ใช้ที่เข้าร่วมฟีเจอร์ Communities จะสามารถทวีตข้อความที่มีความจำเพาะเจาะจงสำหรับผู้ใช้รายอื่นที่อยู่ใน community เดียวกันได้โดยผู้ใช้ทั้งหมด จะโต้ตอบกันนั้นจะต้องเป็นสมาชิกของ community นั้นด้วยค่ะ ฟีเจอร์ใหม่ของ Twitter นี้นะคะจะมีการคล้ายคลึงกับฟีเจอร์กลุ่มของ Facebook นั่นเองแต่มีความแตกต่างนะคะก็คือ คู่แข่งรายอื่น คือทุกทวีตในฟีเจอร์ Community อ๋อดิฉันอ่านเนี่ยคือ Facebook กับ Twitter เนี่ยถ้าเขาตั้งกลุ่ม Community ขึ้นมาเนี่ยมันจะแตกต่างจากกลุ่มของ Facebook เพราะว่ากลุ่มของ Facebook เนี่ยคนที่จะไปพูดคุยกันมันก็ต้องเป็นคนที่ได้รับอนุญาตให้อยู่ในกลุ่มเดียวกันถูกปะถึงจะเห็นกันได้ถึงจะโต้ตอบกันได้แต่ Twitter นี่นะคะเขาจะให้กลุ่มเนี่ยเปิดเผยเป็นสาธารณะค่ะ ผู้ใช้รายอื่นสามารถเข้าไปอ่านทวีตในกลุ่มนั้นได้ใน community นั้นได้และรายงานเกี่ยวกับทวีตที่มีความไม่เหมาะสมได้ด้วยค่ะคุณอาร์ตคะ
ครับก็ Communities เนี่ยของชุดแรกที่ Twitter ได้เริ่มเปิดให้ทดสอบนั้นนะครับเน้นไปที่เนื้อหาเกี่ยวกับสุนัขสภาพอากาศ sneakers ครับ sneakers ก็คือรองเท้ากีฬานะครับการดูแลผิวและโหราศาสตร์โดยจะมีผู้ดูแลที่สามารถเชิญผู้ใช้คนอื่นๆเข้ามาเป็นสมาชิกในกลุ่มอย่างที่พี่ตาบอกเมื่อกี้ว่าถ้าเกิดเป็นกลุ่มของ
อ๋อ
Facebook เนี่ยเขาก็ไม่เข้าไปดูไม่ได้ถูกไหมครับก็ต้องได้รับการยอมรับก่อนให้เข้าไปจอยกลุ่มถึงจะเห็นข้อความต่างๆเห็นโพสต์ต่างๆแต่ Twitter เนี่ยเขาบอกว่าเขาอนุญาตให้ผู้ใช้สร้าง community ได้แล้วก็คนทั่วไปเนี่ยสามารถเข้ามาอ่านได้ด้วยนะครับ แล้ว Twitter เนี่ยเผยข้อมูลเกี่ยวกับฟีเจอร์ใน Communities เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้วนะครับว่าภายในอีเวนต์ของเขาเนี่ยเขาจะมีอีเวนต์ Analyst Day ประจำปีของ Twitter โดยฟีเจอร์ใหม่นี้จะเป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์การขยายฐานผู้ใช้ออกไปให้กว้างขึ้นนะครับจากผู้ใช้เดิมมีอยู่315
อืม
ล้าน user นะครับและสร้างรายได้ให้
อืม
Twitter ถึง 7,500 ล้านเหรียญต่อปีหรือประมาณ
อืม
245,000 ล้านบาทต่อปีนะครับภายในปี 2023 ก็เรียกว่า Twitter เนี่ยมองว่าฟีเจอร์เนี้ยจะสามารถสร้างรายได้เพิ่มให้นะครับ ซึ่งเท่าที่ผมสังเกตเนี่ยมันเขาก็เริ่มจะทยอยออกฟีเจอร์ที่บอกว่ามีการติดตามแบบพิเศษ สามารถอ่านสามารถเหมือนกับ subscribe ไปครับ ให้คนที่เป็นเจ้าของ Twitter Account เนี่ยเก็บตังค์ได้ เขาก็จะเริ่มทดลองอะไรแบบนี้นะครับเพื่อรู้สึกว่าคนอยากจะสมัครเข้ามาเหมือนกับ Facebook เนี่ยเราก็จะรู้ว่าสามารถจะสร้างเพจเพื่อขายของใช่ไหมครับทำรายได้ หรือว่าอาจจะเป็นมียอด followers มีคนติดตามคอยดูไลฟ์สดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ Twitter เองก็เริ่มที่จะมีฟีเจอร์ต่างๆ แบบเนี้ยเพื่อให้เจ้าของ Account Twitter เนี่ยสามารถที่จะสร้างแฟนคลับนะครับสร้าง Communities สร้างคนติดตามได้ด้วยเหมือนกันครับ
อืม
เรียกว่าเป็นแผนการหารายได้ของ Twitter เขาครับพี่ตาครับ
อืมค่ะถ้าเกิดว่ามีการใช้ในวงกว้างนี้ก็จะมีรายได้มากขึ้นอันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาของ การทำธุรกิจนะคะ